ท่านใดกำลังมองหาไม้ยางพาราประสานสำหรับเอาไปใช้ทำท็อปโต๊ะ เฟอร์นิเจอร์ หรืองาน DIY ประเภทต่างๆ ทางร้าน KAD Furniture เรามีไม้ยางพาราประสานคุณภาพสูงเกรด AC โดยด้าน A คือเป็นด้านที่มีความเรียบเงาสวยงามนะครับ จะมีลายไม้น้อยดังภาพเลยครับ ส่วนด้าน C นะครับนิยมใช้ทำแผ่นด้านล่างของโต๊ะนะครับ ก็จะมีตาเล็กน้อยนะครับ ลูกค้าสามารถสั่งตัดตามขนาดได้นะครับ โดยสามารถเลือกขนาดตามที่ทางร้านแจ้งไว้ในออปชันต่างๆนะครับ หรือว่าสามารถสั่งลบมุม หรือว่าจะสั่งเคลือบโพลียูรีเทนเพื่อเพิ่มความแข็งแรงของผิว กันรอยกันแรงกระแทกกันน้ำนะครับ ให้ผิวโต๊ะมีความแข็งแรงมากขึ้นก็เลือกกันได้ตามใจชอบเลยนะครับ ก่อนสั่งซื้อรบกวนอ่านรายละเอียดสินค้าให้ชัดเจนนะครับ หรือมีข้อสงสัยประการไหนสามารถแชทถามแอดมินได้เลยครับ ขอบคุณมากครับ